COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมเนหะมีย์ บทที่ 3 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 32 ซึ่งเป็นตอนต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ พระคัมภีร์ได้บรรยายถึงคนอิสราเอลที่เขาได้ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างกำแพง เราเห็นภาพของการที่มีการสร้างกัน แล้วก็พระคัมภีร์ใช้คำว่าถัดเขาไป ถัดเขาไป ถัดเขาไป ก็เป็นรายชื่อต่อเนื่องนะครับ เป็นภาพที่ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกัน สำหรับการใคร่ครวญในวันนี้ก็เป็นการต่อเนื่องนะครับพี่น้อง นอกจากภาค ของท่าทางที่แสดงออกมานะครับ ตอนนี้เห็นถึงท่าทีนะครับที่ไม่มีใครทำงานเพื่อตนเอง แต่ทำเพื่อประโยชน์ของชุมชนของชนชาตินะครับ และ เพื่อเกียรติของพระเจ้า ทุกคน ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ อย่างน้อยจากที่พระคัมภีร์บันทึกนะครับ เราไม่เห็นความขัดแย้งใดๆของพี่น้องที่เขาช่วยกันครับ อาจจะมีความประสงค์ร้ายจากภายนอกเข้ามาบ้าง แต่ว่าสำหรับ การช่วยกันของคนภายในนั้น ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่ ในข้อ 28 บอกว่าต่างก็ซ่อมที่ตรงข้ามกับบ้านของตนนะครับ ก็ทำในพื้นที่ของเขาอยู่เพื่อพระเกียรติของพระเจ้าอยู่เพื่อ ส่วนรวมนะครับ ไม่ใช่เพื่อตัวเองไม่ได้ต้องอยู่สบายๆ แต่ว่าจ่ายราคาออกมาแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ในข้อ 27 นะครับ ได้พูดถึง กลุ่มคนหนึ่งนะครับ ก็คือคนจากเมืองเทโคอา น่าสนใจนะ พระคัมภีร์บอกว่าถัดเขาไปชาวเทโคอาได้ซ่อมแซมอีกส่วนหนึ่ง ตรงข้ามกับหอคอยใหญ่ที่ยื่นออกไปไกลจนถึงกำแพงเมืองของโอเฟล พระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเราจำได้ในเมื่อวานที่อ่านไปในข้อ 5 นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าชาวเทโคอาซ่อมแซมนะครับ ได้มีส่วนร่วมอีกแล้ว คือไม่เพียงแต่ทุกคนรับผิดชอบในพื้นที่ตัวเอง คนก็แสดงภาพของการอาสาทำงานเพิ่มเติม ทำอย่างเต็มที่ แม้ในเวลานั้นสภาพของกำแพงที่ต้องซ่อมแซมมันเป็นภาพที่ย่ำแย่มากๆ มันเป็นงานใหญ่ มันเป็นงานยาก วันนี้ในฐานะผู้อ่านเราอาจจะคิดถึงภาพที่เรานึกได้นะครับอย่างจำกัด แต่พออยู่ในเวลานั้นเครื่องไม้เครื่องมือความจำกัดของชนชาติที่ก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะ มันเป็นงานที่ใหญ่มาก แต่คนก็ ยอมเผชิญกับความท้าทายแม้เป็นงานใหญ่ แต่ว่าเราเห็นว่าสิ่งเล็กน้อยที่คนช่วยกัน ก็ มีผลกระทบต่อพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หนุนใจมากๆที่ได้อ่านจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ เอเมนจากการใคร่ครวญที่เราเห็นถึงการร่วมไม้ร่วมมือไม่เพียงแต่ภาพของการแสดงออกเท่านั้น แต่ว่าโดยหัวใจที่ทุกคนทำงานเพื่อพระเจ้านะครับ ก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ นำมาประยุกต์ใช้ในภาคของหัวใจขณะที่รับใช้ร่วมกับชุมชน ไม่เพียงแต่เอาตัวอยู่ในชุมชนเท่านั้น แต่ว่าร่วมทำงานเพื่อพระเจ้าโดยการหนุนใจ โดยการมีคำอธิษฐาน ไม่มีคำบ่นว่า ไม่มี ปัญหาหรือว่ามีความคิดแง่ลบใดๆเลยนะครับเพราะว่าเรากำลังทำงานร่วมกันเพื่อพระเจ้าอยู่ก็อยากมีใจแบบนี้ที่จะมีถ้อยคำพูดหนุนใจถึงพี่น้องที่รับใช้พระเจ้าอยู่เสมอนะครับประการที่2ก็คือตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับจะไม่คิดว่าโอ้เราทำเยอะแล้วหรือเราทำเท่านี้ก็พอแล้วแต่เห็นภาพของชาวเทโคอาที่เขาทำเพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็ยังมีงานรับใช้มีพื้นที่ หลายๆพื้นที่นะครับมีแผนการของพระเจ้ามีภารกิจของพระเจ้าที่ ต้องการคนทำอยู่ก็ขอพระเจ้าใช้นะครับมีความตั้งใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่อาจจะยังทำได้ไม่ดีหรือว่าไม่เคยทำนะครับเพื่อรับใช้พระเจ้าได้มากขึ้นนะครับก็เป็นการ challenge ตัวเองผ่านการประยุกต์ใช้จากพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับ สุดท้ายให้เราได้อธิษฐานร่วมกันครับพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับคนของพระเจ้าที่เขาได้ร่วมกันทำงานใหญ่ของพระเจ้าโดยเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงให้หัวใจแบบนี้เกิดขึ้นกับเราเช่นกันพระเจ้าที่เราจะร่วมกันทำในงานใหญ่ของพระเจ้าแม้มันเป็นงานที่ยากในสายตาของเราแม้มันดูจำกัดในสายตาของเราแต่ขอให้เรามีความเชื่อเช่นนี้ที่เราจะเห็นการใหญ่ของพระเจ้าเกิดขึ้นผ่านข้าพระองค์แล้วก็พี่น้องทุกคนพระเจ้าขอให้ในปีนี้เราเองก็จะเป็นคนหนึ่งพระเจ้าที่ไปไกลมากกว่าเดิมพระเจ้าทำเพิ่มอีกส่วนหนึ่งพระเจ้าเพราะงานของพระเจ้าทุ่งนามันก็เหลืออลามเหลือเกินยังต้องการคนเกี่ยวมากขอให้เรามีส่วนในการเก็บเกี่ยวพระเจ้ารวมถึงการช่วยกันในอาณาจักรพระเจ้ามีงานอีกหลายอย่างขอให้เราจะเรียนรู้ไม่อยู่กับที่แต่ว่าเราจะเติบโตขึ้นเพื่อเป็นพระพรได้มากขึ้นขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกคนด้วยครับพระเจ้าและขอพระเกียรติเป็นของพระองค์เราอธิษฐานทั้งสิ้นเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ